รุณสวัสดิ์สวัสดีครับ ช่องเตย Youtube พาเที่ยวชม เช้าวันที่ 15 เมษายน 2565 เวลาตอนนี้ก็ 7:39 น.ครับ เมื่อคืนนี้ก็มานอนพัก ที่ตรงวิถีไทยรีสอร์ทที่เกาะช้างนะครับ ของพี่เขาบริการดีมากบรรยากาศเป็นกันเองนะฮะ เบอร์โทรก็ 0971242477 วิถีไทยรีสอร์ท ของพี่เขานะฮะบริการแบบ เป็นกันเอง ให้ดูบรรยากาศโดยรอบของทางวิถีไทยรีสอร์ท เช้านี้บรรยากาศดีฮะเงียบสงบ คือเหมาะสำหรับสาย ชิลแบบที่ต้องการ อันนี้นะฮะ ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวเงียบสงบฮะผู้รายงานก็นอนบนรถอันนี้บ้านของพี่เขาวิถีไทยรีสอร์ท เช้าๆนี้นะครับเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศ เช้าๆ <coughs> ของทางวิถีไทยรีสอร์ทให้ดู เดี๋ยวขอผู้รายงาน ใส่แมสแล้วก็จะเดินไปทางโน้นหน่อยหนึ่ง ไปเก็บภาพก่อน ขออนุญาตนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบ คือเขาเรียกว่าตรงเกาะช้างเนี่ย ก็คือมาก็ให้เลี้ยวซ้ายนะ ให้เลี้ยวซ้ายให้เลี้ยวซ้ายขึ้นมาจะเป็นบรรยากาศที่แบบอีก ความเจริญหรือความสงบก็จะเป็นคนละฝั่งกับทางเลี้ยวขวา ของเกาะช้างนะครับ ก็คือมันก็จะต่างกันแต่ว่าเมื่อคืนนี่นอน เต็มที่อ่ะคือเงียบสงบไม่วุ่นวายไม่อะไรเลยของพี่เขา ก็ขับรถมาเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องไปจองนะฮะมา ขึ้นเรือท่าเรือตรง อ่าวฮะแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายมาเนี่ยบรรยากาศ ของทางพี่เขาก็เป็นบ้านสวนนะบ้านในสวน เป็นบ้านในสวนของทางพี่เขาบรรยากาศร่มรื่นครับเช้าๆมีต้นมะพร้าวเดี๋ยวพาไปดู จะมีของพี่เขาจะมีต้นทุเรียน มีทุเรียนอยู่ ทุเรียนมันออกลูก <coughs> มีทุเรียนเห็นไหมฮะไปดูสวนทุเรียนอันนี้เป็นทางเข้ามา เนี่ยวิถีไทยของทางบ้านพี่เขาจะมีทุเรียนมีต้นหมาก แล้วก็มีมะพร้าว ก็มีคนอยู่นะมีคนมาพักผ่อนอยู่นะ ก็มีคนมาพักเช้าๆก็ยังมีเห็นไหมก็จะมีสายชิล แบบที่ชอบปั่นจักรยานอะไรเงี้ยก็ยังจะเดินปั่น จักรยานกันอยู่เห็นไหมฮะอันนี้ทุเรียน ของพี่เขามีทุเรียนออกลูกแล้วแหละแต่ต้น เล็กแต่เขาบอกว่าถามพี่เขาแล้วว่าทุเรียนนี่ ก็หลายปีอยู่ ทุเรียนหลายปี จะเป็นบรรยากาศโดยรอบ ของทางวิถีไทยรีสอร์ทเดี๋ยวพาเดินดู สภาพก็เป็นเหมือนกับ คือชอบอ่ะ ผู้รายงาน ที่มาพักขับรถมาเรื่อยๆอยู่ที่กรงเกาะช้างเลี้ยวซ้ายขับมาเรื่อยๆเลยครับอยู่ตรง นี่เรียกไม่ถูกชื่ออะไรนะเพราะว่าผู้รายงานก็เพิ่งมาครั้งแรก เห็นไหมของพี่เขาบรรยากาศดีไหมให้ดู เป็นต้นไม้ต้นหมากต้นมะพร้าวเป็นสวน เป็นทาง ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ต้นทุเรียน เนี่ยฮะก็จะมีคนเขาก็มาพัก อยู่นะบรรยากาศเช้าๆก็ดูสวยอยู่นะ เห็นไหม อากาศช่วงเช้าๆก็ดูสวย เงียบสงบร่มรื่นอยู่อันนั้นเป็นทางเข้ามา คือดูเป็นส่วนตัวน่ะดูเป็นที่ส่วนตัวไม่วุ่นวาย อะไรเงี้ยถ้ากับ สายชิลที่ชอบมาชิลๆอะไรเงี้ย ก็มาชมได้อันนี้จะเป็นทางเข้ามานะเป็นทางเข้ามา ให้ดูบรรยากาศที่ทางเข้ามา มีต้นมะพร้าว ทางต้นมะพร้าวฝั่งนี้จะเป็นทางของ โซนของทางรีสอร์ท อันนี้ของทางต้นมะพร้าวทางวิวโดยรอบ นั่นเขาก็มีคนเขาก็มากางเต็นท์นอนพักสบายสบาย คือชอบตรงที่ว่ามันเป็นส่วนตัว ไม่วุ่นวายไม่อะไรเนี่ยฮะ ดูร่มรื่นเป็นส่วนตัวดี ครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศ อันนี้เป็นในส่วนของสวนทุเรียนทุเรียนของพี่เขาก็มีลูกอยู่ ก็จะมีลูกอยู่ทุเรียน มีลูกอยู่แต่ลูกก็ไม่เยอะ มีลูกก็ไม่เยอะออกลูกอยู่ ของพี่เขาก็จะมีเป็นห้องพักแต่ต้องโทรมาจองเขาบอกว่าช่วงนี้เต็มหมดนะฮะ อันนี้เต็มหมด เป็นทาง ให้เข้าไปเดี๋ยวเซฟภาพตรงนี้ก่อน ให้ดู